สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ LALIGA เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE เรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ บาร์เซโลนาลงทะเบียนดานิโอโมได้แล้วครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ นั่นทำให้ฮันซี่ฟลิกจะสามารถส่งโอโมลงสนามในเกมที่บาร์ซ่าจะบุกไปเยือนราโยบาเยกาโนคือวันอังคารนี้ครับ ช่วง 2:30 ที่กัมโปเดบาเยกาส หลังจากที่พลาดลงสนามมา 2 เกม เพราะลงทะเบียนไม่ได้ครับ ทำไมบาร์ซ่าถึงลงทะเบียนดานิโอโมได้สำเร็จ มาครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ เริ่มต้นจากการที่บาร์ซ่าเนี่ยนะครับปล่อยอินคายกุนโดกันออกไป นะครับ ปล่อยทางด้านของมิกาอิลไฟนะครับขายให้กับแบรนด์ปล่อยวิตอร์โรเก้ครับให้กับทางด้านของเรอัลเบติสแล้วก็ปล่อย เกรมองลองเล่ให้กับแอตเลติโกมาดริดรวบรวมจากค่าเหนื่อยของ นักเตะทั้งหมดเนี่ยครับที่ปล่อยออกไป รวมกันแล้ว เกือบพอครับ แต่มันขาด ก็เลยทำให้ดานิโอโมเนี่ยไม่สามารถที่จะลงเล่นในเกมที่บาร์ซ่าชนะแอตเลติกบิลเบาได้ครับ และทีนี้ทำยังไงครับ บาร์ซ่าเนี่ยนะครับ ระหว่างที่ทุกคนกำลัง ตามข่าวกันอยู่เนี่ยพวกเขาเองก็จดจ่ออยู่กับคำวินิจฉัยของคณะแพทย์ของลาลีกาครับเพราะ เขาได้ส่ง อาการนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลวินิจฉัยทางการแพทย์เนี่ยนะครับที่สโมสรตัวเองเป็นฝ่ายตรวจเนี่ยให้กับทีมแพทย์ของลาลีกา เป็นคนวินิจฉัยต่อว่าอาการบาดเจ็บของอันเดรส คริสเตนเซนเนี่ยนะครับมันเป็นอาการบาดเจ็บยาว period เกิน 4 เดือนตามที่คณะแพทย์ของบาร์ซ่าวินิจฉัยไว้หรือไม่ปรากฏว่าคณะแพทย์ของลาลีกาเช็คดูแล้วตรวจดูแล้วปรากฏว่า มีมติให้เป็นเอกฉันท์ครับว่านี่คืออาการบาดเจ็บที่มี period เกิน 4 เดือนหรือมากกว่าครับนั่นทำให้บาร์ซ่าเฮเลยครับเฮตรงที่ว่ามันเข้ากฎข้อที่ 77 ของลาลีกา ถ้าหากนักเตะคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บยาวนะครับ และมีการยืนยันจากทีมแพทย์ของลาลีกา ว่า ต้องพักอย่างน้อย 4 เดือนหรือมากกว่า ทางสโมสรต้นสังกัดสามารถที่จะเอาค่าเหนื่อยของนักเตะคนที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับ 80% มาใช้ลงทะเบียนนักเตะคนอื่นได้ สมมุติว่า นักเตะคนนั้นที่บาดเจ็บ 5 เดือน มีค่าเหนื่อยทั้งสิ้น 100,000 ยูโร สโมสรก็นำไปใช้ได้ 80% หรือ 80,000 ยูโรครับ ซึ่งอันเดรส คริสเตนเซนเมื่อพัก 4 เดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้บาร์ซ่าดึงค่าเหนื่อย 80% ของคริสเตนเซนตรงนี้นะครับมารวมกับที่ปล่อยนักเตะออกไปก่อนหน้านี้ เท่ากับทบมาพอดีลงทะเบียนโอโมได้เลยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าฉิวเฉียดจริงๆแต่ก็ถือว่าทำได้สำเร็จนะครับดานิโอโมจะลงทะเบียนกับลาลีกาและก็พร้อมลงเล่นในเกมกับราโยบาเยกาโนนี่ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆนะครับ อย่างไรก็ตาม ในข่าวดียังมีข่าวที่ต้องระมัดระวัง ผมไม่อยากพูดว่าเป็นข่าวร้ายแต่กฎมันเขียนเอาไว้นะครับ ถ้าถึงกำหนดที่ทีมแพทย์นะครับได้เขียนระบุเอาไว้ว่าคริสเตนเซนจะต้องพัก4เดือนเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า4เดือนบวกนับจากนี้เนี่ยนะครับ แล้วคริสเตนเซน comeback กลับมา และทางบาร์เซโลนายังไม่สามารถที่จะฟื้นสถานะทางการเงินกลับสู่กฎ1ต่อ1ได้เนี่ยนะครับ นั่นแหละจะเกิดปัญหาใหญ่ ทางด้านของลาลีกาจะอนุญาตนะครับให้ อันเดรส คริสเตนเซนกับดานี่โอโมเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกันได้จนถึงวันที่31ธันวาคมเท่านั้น31ธันวาคมปีนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกินไปแล้วยังไม่สามารถที่จะปรับสถานะทางการเงินกลับมาสู่กฎ1ต่อ1ได้ โอโมจะต้องถูกถอนการลงทะเบียนครับ และจะพลาดลงเล่นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ทั้งหมด เพราะลาลีกา ไม่อนุญาตให้นักเตะคนเดียวลงทะเบียนได้2ครั้งใน1ฤดูกาลครับ อ่ะมีเวลาอีก4เดือนทำให้สำเร็จครับบาร์ซ่าเป็นกำลังใจให้ครับ